สงครามเย็น ความขัดแย้งที่เกือบทำให้โลกเกิดสงครามนิวเคลียร์ หลังสงครามโลกครั้งที่สอง โลกไม่ได้สงบอย่างที่คิด เพราะนี่คือจุดเริ่มของสงครามเย็น ความขัดแย้งระหว่างสองมหาอำนาจที่ทรงอิทธิพลที่สุดในโลก สหรัฐอเมริกา และสหภาพโซเวียต ทั้งสองประเทศแทบไม่ได้รบกันโดยตรง แต่แข่งขันกันด้วยเทคโนโลยี อาวุธนิวเคลียร์ การเมือง เศรษฐกิจ และสงครามตัวแทน โลกทั้งใบอยู่บนเส้นบางๆ ระหว่างความตึงเครียด กับการล้างโลก และจุดที่อันตรายที่สุด คือวิกฤตการณ์ขีปนาวุธคิวบา ในปีคศ 1962 นี่คือเหตุการณ์ที่โลกเข้าใกล้สงครามนิวเคลียร์มากที่สุดจริง ๆ เพราะหากทั้งคู่กดปุ่มเมื่อไหร่ โลกอาจจะไม่มีโอกาสแก้ตัวอีกครั้ง สงครามเย็นกินเวลานานกว่า 40 ปี ก่อนจะยุติลงเมื่อสหภาพโซเวียตล่มสลายในปี 1991 และนี่คือประวัติศาสตร์จริงที่สอนมนุษย์ว่า อำนาจไม่ได้ต้องแสดงออกด้วยการยิงกระสุน แต่อาจทำลายโลกได้เพียงแค่กดปุ่มเดียว